แทบไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าเจ้า Audi ที ที ข้างใหม่เนี่ยอายุ สิบสี่ ปีแล้วค่ะ คือในเรื่องของงานดีไซน์ภายนอกต่างๆ ใหม่มองว่ามันยังไปได้อีกนะคะ เพราะว่ามันดูสวยแล้วก็ดูแบบไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ว่าเฉมหรือว่าเชยเลยค่ะ ถึงแม้มันจะแบบไม่ทันสมัยเท่าตัวใหม่ๆนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยดูไม่แก่เลยนะคะ เรื่องงานออกแบบนะคะ แง่แหละว่ารถอายุ สิบสี่ ปีนะคะ ไม่แปลกที่ใครหลายๆคนจะบอกว่ามันไม่เก่าไปหน่อยหรอ แต่ว่าเอาจริงๆนะคะ พอเอาไปมองดูอีกทีใหม่ว่าดีไซน์มันยังดูดีอยู่นะคะ มันเป็นรถที่สปอร์ตคูเป้ด้วยแหละ จุดเด่นคือ character ของรถรุ่นนี้เขาชัดเจนค่ะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของตระกูล ที ที ของ Audi เลย ต่อกันที่ภายในนะคะ คันนี้เนี่ยมันให้ความอนาล็อกมากๆนะคะ ด้วยมาตรวัดของเขาที่ยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าเนอะแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะก็ให้ feeling แบบดูแบบ retro retro นิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ในเรื่องของเบาะแล้วก็ feeling แบบแรกที่มองเห็นใหม่มองว่ายังดูดีอยู่นะคะ แล้วก็ดูเท่ให้ feel คล้ายๆแบบรถแข่งค่ะความ manual ทั้งหลายคู่กับเบาะดำแดงแบบนี้ แล้วก็ภายในที่มีไซส์ประมาณนี้นะ ก็คือค่อนข้างเล็กนะคะ เหมือนเราอยู่ในห้องขับรถแข่งเลยค่ะ มาตรวัดด้านหน้าคืออนาล็อกสุดจริงๆนะคะ ทุกอันเป็นเข็มมาตรวัดหมดในทุกๆส่วน แล้วก็จะมีหน้าจอ ยู ไอ อยู่เล็กๆอันนึง ซึ่งก็ ให้ feeling แบบรถเก่าๆเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่มควบคุมทั้งหมดนะ ไม่ได้เป็น touch screen อะไรเลยนะคะ ส่วนแอร์นะก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบมือบิดหมุนนะคะ ภาพรวมนะคะก็เหมือนเราย้อนไปยุคแบบ Play หนึ่ง Play สองแบบนี้นะคะ แบบเหมือนพวกยุคแบบพิกเซลอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ว่ามันก็ยังมีงานดีไซน์อะไรที่ถือว่ายังทำได้ดีอยู่อย่างเช่นในเรื่องของเกียร์ต่างๆนะคะ เขาดีไซน์ออกมาได้ดีดูสปอร์ตนะ แล้วก็ถึงแม้หน้าตามันจะคล้ายเกียร์ธรรมดานะคะ แต่จริงๆคันนี้ก็คือเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยก็คือนั่งสบายนะ แล้วก็ทำดีไซน์ออกมาได้สวย ไม่ตกยุคไม่แบบอะไรเลยนะ คือมันดูแบบดูดี ไฮไลท์อีกอันนึงคือคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะ เมื่อเทียบกับปีรถแล้วนะ ก็คือถือว่ามันขับน้อยมากๆ เป็นรถแบบของเก็บของสะสมมากกว่าแทบไม่ได้ใช้งานจริงค่ะ เดี๋ยวเราไป test drive กันนะคะ แว็บแรกนะคะที่เราขึ้นมาปุ๊บนะก็จะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ค่ะ ดังนั้นรถปีเก่าแบบนี้บางคนคิดว่า option ความปลอดภัยไม่ค่อยมีนะคะ จริงๆยังมีอยู่เหมือนกันนะ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ช่วยถอยต่างๆ มีมาให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี แรงม้าอยู่ที่ สองร้อย แรงม้า ก็คือตัวเลขต่างๆเนี่ยของเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว ในเรื่องของสมรรถนะยิ่งจับคู่กับ body เล็กๆแบบนี้นะคะ คืออัตราเร่งต่างๆทำได้ดีจริงๆ ส่วนของน้ำหนักพวงมาลัยนะคะ แวบแรกอาจจะรู้สึกว่ามันหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพอเราขับรถด้วยย่านความเร็วสูง ก็จะรู้สึกว่าเออ มันตอบรับกับตัวรถดีนะ คือเราน่าจะต้องการน้ำหนักพวงมาลัยประมาณนี้ในช่วงที่เราขับเร็วๆนะคะ ส่วนของวิสัยทัศน์จากการนั่งคันนี้นะคะ ก็ตามสไตล์รถคูเป้รถสปอร์ตนะ มันค่อนข้างแคบนะคะ แล้วก็เสา A เนี่ยก็บังสายตานิดหน่อย คันนี้เนี่ยช่วงล่างก็มาตรฐานรถสปอร์ตค่ะ หมายมองว่าค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ ก็คือแบบถ้ามีท่อมีเนินนะคะ ก็รู้สึกทุกเม็ดเหมือนกัน และถ้านี่จะเป็นรถคันแรกหรือว่ารถคันเดียวของบ้านนะ ก็คือไม่แนะนำนะคะ ด้วยเขามีข้อเสียนะ ก็คือในเรื่องของความคับแคบ แล้วก็นั่งได้แค่สองคนจริงๆ ที่นั่งแถวหลังอย่าหาทำเลยนะคะ คือนั่งไม่ได้จริงๆ ต้องเป็นแบบเด็กน้อยตัวจิ๋วเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือนั่งไม่ได้ แล้วก็คันนี้เนี่ยมันเหมาะกับเป็นรถคันที่สองคันที่สามของบ้านค่ะ ใครที่อยากเก็บสะสมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ค่าตัวน้องเขาน่ารัก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ขับรถที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีชื่อเสียงมีตำนานของเขาอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็น่าใช้ค่ะคันนี้นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับเจ้า Audi ที ที Coupe ตัวรถปี สองพันสิบ นะคะ ใครที่ชอบใครที่สนใจติดต่อมาได้ทุกช่องทางของ PJ Car Mart เลย รับประกันได้เลยนะคะ ไม่แท้รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ คันนี้